สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องรูปร่างโมเลกุลของสารประกอบโคเวเลนต์จากทฤษฎี วี เอส อี พี อาร์ กันนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ทฤษฎี วี เอส อี พี อาร์ นะครับ ก็จะมีสูตรทั่วไปก็คือ A B M E N นะครับ ซึ่ง A ก็คืออะตอมกลางนะครับ B ก็คืออะตอมข้างเคียง E ก็คือคู่อิเล็กตรอนล้อมรอบอะตอมกลางที่ไม่ได้สร้างพันธะนะครับ M ก็คือจำนวนคู่อิเล็กตรอนที่ใช้สร้างพันธะ N จำนวนคู่อิเล็กตรอนที่ไม่ได้สร้างพันธะหรือก็คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีรูปร่างอะไรบ้างนะครับ โมเลกุลจะมีรูปร่างอะไรบ้างตามทฤษฎีของ วี เอส อี พี อาร์ มารับชมกันเลยครับ รูปร่างแรกนะครับ ถ้าเป็น เอ บี สอง นะครับ ก็คือไม่มี E ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ ก็จะได้รูปร่างเป็นแบบเส้นตรงนะครับ รูปร่างเส้นตรงก็จะมีมุมพันธะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แบบต่อมาครับ เอ บี สาม อันนี้ก็ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเช่นกันนะครับ เอ บี สาม ก็คือมีอะตอมล้อมรอบอยู่สามนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบสามเหลี่ยมแบนราบนะครับ ซึ่งมุมระหว่างอะตอมที่ล้อมรอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ รูปร่างต่อมาครับ รูปร่างแบบทรงสี่หน้า เอ บี สี่ นะครับ ก็คือมีจำนวนอะตอมล้อมรอบอยู่สี่นะครับ อยู่สี่ ซึ่งมุมระหว่างพันธะอะตอมที่ล้อมรอบก็คือ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา รูปแบบต่อมาครับ เอ บี ห้า นะครับ เอ บี ห้า อันนี้นะครับ ก็จะมีอิเล็กตรอนที่ล้อมรอบอยู่ห้าตัวนะครับ รูปร่างลักษณะก็จะเหมือนพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนะครับ โดยพีระมิดแรกนะครับ ก็คืออยู่ด้านบนนะครับ พีระมิดสามเหลี่ยมด้านบน แล้วก็พีระมิดสามเหลี่ยมด้านล่าง ก็เลยเรียกว่าพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม รูปร่างถัดมานะครับ เอ บี หก ก็คือมี อะตอมล้อมรอบอยู่หกอะตอมนะครับ ลักษณะหน้าตาจะเป็นทรงแปดหน้านะครับ ซึ่ง มุมระหว่างอะตอมที่ล้อมรอบก็จะเป็น เก้าสิบ องศาครับ รูปร่างต่อมาครับ ตรงนี้จะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเข้ามานะครับ ก็คือ เอ บี สอง อี อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มีอะตอมที่ล้อมรอบอยู่สองนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะได้เป็นแบบมุมงอนะครับ รูปร่างถัดมาครับ เอ บี สาม อี นะครับ ก็คือมีอะตอมล้อมรอบอยู่สามอะตอมนะครับ แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่หนึ่งคู่นะครับ เขียนอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นรูปร่างแบบพีระมิดฐานสามเหลี่ยม รูปร่างถัดมาครับ เอ บี สอง อี สอง นะครับ ก็จะมี อะตอมที่ล้อมรอบนะครับอยู่สองอะตอมแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่สองคู่นะครับรูปร่างก็จะได้เป็นแบบมุมงอนะครับ รูปร่างถัดมาครับ เอ บี สี่ อี ก็จะมีอะตอมที่ล้อมรอบอยู่สี่อะตอมนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งอะตอมลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นทรงสี่หน้าแต่ว่าเป็นแบบบิดเบี้ยวนะครับรูปร่างถัดมานะครับ เอ บี สาม อี สอง ก็คือมีอะตอมล้อมรอบอยู่สามอะตอมนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่สอง อยู่สองคู่นะครับรูปร่างลักษณะก็จะเหมือนรูปตัว T นะครับรูปตัว T ต่อมาครับ เอ บี สอง อี สาม ก็คือมี อะตอมที่ล้อมรอบอยู่สองอะตอมนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่สามคู่นะครับก็คือตรงนี้ครับข้างล่างสองคู่แล้วก็ข้างบนอีกคู่หนึ่งลักษณะหน้าตาก็จะได้เป็นแบบเส้นตรงครับ ต่อมาครับ เอ บี ห้า อี นะครับก็คือจะมี อะตอมที่ล้อมรอบอยู่ห้าอะตอมนะครับ แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่นะครับลักษณะ ก็จะได้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม รูปร่างต่อมาครับ เอ บี สี่ อี สอง นะครับก็คือมี อะตอมล้อมรอบอยู่สี่อะตอมแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่สองคู่นะครับก็คือตรงนี้ครับข้างบนหนึ่งคู่แล้วก็ข้างล่างหนึ่งคู่นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบนราบ จากรูปร่างเมื่อกี้มีเยอะมาก มันก็ทำให้เราจำได้ยากใช่ไหมครับแต่ถ้าเราลองเอา จำนวนอะตอมกลางแล้วก็อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวลองมาสรุปเป็นตารางดูเราก็จะเห็นความสัมพันธ์แบบตารางนี้นะครับคอลัมน์แรกนะครับก็จะเป็น อะตอมกลางแล้วก็อะตอมที่มาล้อมรอบนะครับ เริ่มจาก เอ บี สอง นะครับเริ่มจากมีอะตอมล้อมรอบอยู่สองจนถึง เอ บี หก ก็คือมีอะตอมล้อมรอบอยู่หก ส่วนแนวนอนนี้นะครับส่วนแนวนอนนี้ ก็จะเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของอะตอมกลางนะครับเริ่มจาก อี ศูนย์ อี ศูนย์ ก็คือไม่มีไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ อี หนึ่ง ก็คือมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่ อี สอง ก็คือมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองคู่แล้วก็ อี สาม มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสามคู่นะครับเราก็ทำเป็นตารางแบบนี้ออกมาก็ปรากฏว่านะครับแบบที่เป็น เอ บี สอง ก็คือมี อะตอมล้อมรอบอะตอมกลางอยู่สองตัวนะครับลักษณะหน้าตาของเขานะครับก็จะได้ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือเป็นเส้น อาจจะเป็นเส้นตรงหรือเป็นมุมงอก็ได้นะครับลักษณะกลุ่มแบบนี้ก็ สรุปให้ว่าก็คือกลุ่มที่เป็นเส้นนะครับอาจจะเป็นเส้นตรงหรือเป็นมุมงอก็ได้ถ้าเกิดเป็น เอ บี สอง นะครับไม่ว่าจะเป็น E ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่ง สองหรือสามนะครับ กลุ่มต่อมาครับ ถ้าเป็น เอ บี สาม ก็คือมีอะตอมล้อมรอบอะตอมกลางอยู่สามตัวก็ปรากฏว่าลักษณะหน้าตาของเขานะครับก็จะได้เป็นกลุ่มที่ อาจจะมีคำว่าสามเหลี่ยม พีระมิดสามเหลี่ยมหรือรูปตัว T นะครับก็ให้กลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มสามนะครับ ต่อมา กลุ่ม เอ บี สี่ นะครับ เอ บี สี่ ตรงนี้ก็คือมีอะตอมล้อมรอบอยู่สี่อะตอมนะครับลักษณะของเขานะครับก็จะมีคำว่าสี่นะครับอย่างเช่นตัวนี้ทรงสี่หน้านะครับทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวแล้วก็สี่เหลี่ยมแบนราบนะครับก็จะตั้งชื่อว่ากลุ่มสี่ ทีนี้กลุ่มต่อมาครับ เอ บี ห้า ดูจาก เอ บี ห้า นะครับ ลักษณะก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นพีระมิดก็คือพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมแล้วก็พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมสุดท้ายครับมีตัวเดียว เอ บี หก ก็คือมีทรงแปดหน้า ตัวอย่างเช่นครับแบริเลียมคลอไรด์นะครับแบริเลียมคลอไรด์วิธีการก็คือให้เราเขียนสูตรโครงสร้างแบบคร่าวๆมาก่อนนะครับซึ่งแบริเลียมอยู่หมู่สองใช่ไหมครับคอคลอรีนอยู่หมู่เจ็ดลักษณะที่เขียนโครงสร้างออกมาก็จะได้เป็นพันธะเดี่ยวแบบนี้นะครับคลอรีนสองตัวต่อพันธะเดี่ยวอยู่กับแบริเลียมนะครับทีนี้เราลองมาใส่สูตรตามทฤษฎี วี เอส อี พี อาร์ นะครับ ก็จะได้เป็น เอ บี สอง นะครับ เอ บี สอง ทำไม B ถึงเป็นสองก็เพราะว่ามีอะตอมล้อมรอบแบริเลียมอยู่สองนะครับก็เป็น เอ บี สอง อี ศูนย์ อี ศูนย์ ก็คือไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแบริเลียมไม่เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้วครับเพราะว่าแบริเลียมมีอิเล็กตรอนแค่สองตัวนะครับที่มาสร้างพันธะกับคลอรีนเพราะฉะนั้นก็ไม่เหลือแล้วนะครับทีนี้ เอ บี สอง จำจำจำตารางได้ไหมครับ เอ บี สอง จะรูปร่างเป็นยังไงสองก็น่าจะเป็นกลุ่มของเส้นใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองดูตารางนะครับสองก็คือ เอ บี สอง เป็นกลุ่มของเส้นทีนี้จะเป็นกลุ่มของเส้นแบบไหนถ้าเกิดไม่มีอิเล็กตรอนเลยก็จะเป็น เส้นตรงนะครับก็จะเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นรูปร่างของแบริเลียมคลอไรด์ก็จะเป็นเส้นตรงนะครับข้อถัดมา โบรอนไตรฟลูออไรด์นะครับ เราก็ลองเขียนสูตรโครงสร้างแบบคร่าวๆดูก่อนนะครับก็จะได้เป็น โบรอนต่ออยู่กับฟลูออรีนสามอะตอมในพันธะเดี่ยวนะครับโบรอนอยู่หมู่สามเพราะฉะนั้นก็ใช้อิเล็กตรอนไปหมดเลยนะครับ เพราะนั้นมาพอมาเขียนตามทฤษฎี วี เอส อี พี อาร์ ก็จะได้เป็น เอ บี สาม อี ศูนย์ บี สาม ก็คือมีฟลูออรีนล้อมรอบอยู่สามตัวนะครับแล้ว อี ศูนย์ ก็คือไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ จำได้ไหมครับ A บี สาม น่าจะเป็นอะไรครับ บี สาม น่าจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับสามใช่ไหมครับลองดูตารางถ้าจำไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับสาม เกี่ยวกับสามก็จะมีอยู่สามตัวใช่ไหมครับ เป็นสามตัวที่ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นจะเป็น สามเหลี่ยมแบบราบนะครับแอมโมเนียครับก็เขียนสูตรโครงสร้างไปก่อนนะครับก็จะได้ว่าแอมโมเนียอยู่หมู่ห้านะครับเพราะฉะนั้นก็สร้างพันธะเดี่ยวกับไฮโดรเจนก็จะเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่หนึ่งคู่นะครับสำหรับไนโตรเจนเพราะนั้นก็มาเขียนสูตร วี เอส อี พี อาร์ ก็จะได้เป็น เอ บี สาม บี สาม ก็คือมีไฮโดรเจนล้อมรอบอยู่สามอะตอมนะครับ อี หนึ่ง ก็คือมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่หนึ่งคู่ เอ เอ บี สาม น่าจะเป็นกลุ่มไหนครับน่าจะเป็นกลุ่มสามเมื่อกี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามี อิเล็กตรอนคู่เดี่ยวๆเพิ่มขึ้นมา ก็น่าจะเป็นสามเหลี่ยมแต่เป็นสามเหลี่ยมแบบไหนนะครับ เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนั่นเอง ถัดมานะครับ ซีนอนเตตะฟลูออไรด์นะครับ เราก็เขียนสูตรโครงสร้างมาก่อน ก็จะได้เป็นซีนอนเกาะอยู่กับพันธะเดี่ยวกับฟลูออรีนนะครับสี่อะตอม ซึ่งซีนอนอยู่หมู่แปดใช่ไหมครับ สร้างไปแล้วสี่พันธะก็จะเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่สองคู่ เพราะฉะนั้นสูตร วี เอส อี พี อาร์ ก็จะเป็น เอ บี สี่ อี สอง นะครับ ก็คือ บี สี่ มีฟลูออรีนล้อมรอบอยู่สี่อะตอม อี สอง ก็คือมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่สองคู่ เอ๊ะ เอ บี สี่ น่าจะเป็นกลุ่มอะไรครับ กลุ่มสี่ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มี อี สอง น่าจะเป็นแบบไหน ก็ในตารางใช่ไหมครับ เอ บี สี่ อี สอง ก็คือสี่เหลี่ยมแบนราบนะครับ